สวัสดีค่ะคุณเพื่อน เอฟ ซี ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่ตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะตลาดวันอาทิตย์ หน้ามอราชมงคลนะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอลล์กันได้เลยนะคะไปเลยค่ะ อยู่หน้าตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งทิศตะวันออกวันนี้เราเข้ามาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินโซนนี้กันนะคะ วันนี้แอดมินลืมขาตั้งกล้องมานะคะเพื่อนซี ก็เอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาค่ะ ขาตั้งกล้องเล็กมา ดีนะที่ติดในกระเป๋านะคะกันเสร็จเลยนะ อันนี้ก็จะมีบริเวณตลาดนะคะ บรรยากาศตลาดนัดกรีนมอ ฝั่งนี้นะคะ ขายอาหารหลายอย่างมากมายเลยนะคะคนเยอะแยะมากนะคะ ฝั่งนี้เราเข้าจากฝั่งทิศตะวันออก ก็จะเริ่มเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูก่อน
ข้างหันครับ
ก็เป็น
ปลาแบบ ปลากายครับ สี่สิบห้าสิบ
ภาพไม่ชัดเลยนะ ไปนะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะเดี๋ยวยืนฝั่งนี้นะ คนเยอะเพราะว่าช่วงนี้ งาน ไม่มีงานแล้วนะคะไม่มีงานที่ไหนแล้วคนก็จะเดินเยอะนะคะเดินเยอะประมาณนี้นะคะ นี่บรรยากาศด้านหน้าอันนี้ด้านหน้านะคะ นะคะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ มีอาหารหลายอย่างมากมายนะคะเพื่อนสีนะคะก็จะเลือกกันนะคะตั้งแต่ ผักปลอดสารนะคะ ดูให้ชมกันนะคะในตลาด นัดกรีนมอทุกวันอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้แอดมิน เป็นหวัดนี่ก็เลยสวมแมสนะคะแค่ นี่นะคะ อันนี้ของคุณครูนะคะ ไข่ถาดคุณครูสวัสดีค่ะ อันนี้ก็ไข่ถาดของคุณครูนะคะ มาแล้วเพราะว่างานงานโรงเรียนเสร็จละ <laughs>
ได้มาขายละหยุดไปหลายสัปดาห์
เออหยุดหลายไปหลายสัปดาห์เนาะ อ่า ลืมขาตั้งกล้องคุณครูเอ้ยออกมา อ่าก็เลยได้ขาตั้งกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย โอเคนะคะไปแล้วค่ะไปแล้ว เนี่ยอาหารนะคะน่าทานนะคะในตลาดกินมอ น่าทานมากนะคะฝั่งนี้คนเยอะด้วยวันนี้นะคะ แล้วเราค่อยไปแล้วกัน เดินเร็วไม่ได้ขาตั้งกล้องไม่ดี เอาไปแล้วค่ะ แล้วเราค่อยไปนะคะโอ้ทำไมเสียงกระหึ่มนักเหรอ นี่นะเนี่ยยังมีข้าวหมากอินทรีย์นะคะห่อละห้าบาทด้วยนะคะ เมื่อวานเราซื้อข้าวหมากเราบอกจะกินลูกชายกินก่อน นี่ก็ไก่บ้านตัวละร้อยสามสิบนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อืม อาหารน่าทานมากนะคะเพื่อนดู ซุปมะเขือเออซุป
มะเขือลาบปลาค่ะ
ลาบปลาอืม
ลาบปลาแล้วก็ลาบเป็ดนะคะ
ปลาลาบเป็ดเป็นเพื่อนน่าทานนะคะ
อร่อยนะคะ ใส่หมูใส่ตรงนี้ก่อนนะจะโชว์
อือหือโชว์สวยนะคะนี่
สวย ค่ะค่ะค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
หอมมากเลยนะคะ มาได้นะคะตลาดกรีนมอนะคะตรงนี้นะ อืม ที่เขาขายทางออนไลน์ด้วยตัวนี่ ไปช้าๆนะคะเพื่อนซี
ทำใหม่ๆเลยนะคะร้อนอยู่นะคะ
เห็นไหมร้อนๆเลยนะคะ
ควันออกเลยค่ะ
<laughs> หอมมาถึงนี่เลย <laughs> อาหารหอมออกนอกจอเลยนะเพื่อนซี เช่น โอเค ไปแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ ตรงหน้าสโมสรสภานี่นะคะเพื่อน ลาบปลาอยู่ตรงนี้นะลาบปลาลาบเป็ดตรงเนี้ย มาก็มาได้เลยเอาตรงนี้ ขาขาตั้งกล้องหนูไม่ค่อยดีวันนี้ <laughs> โอเคไม่ซี เนี่ย พอเราใช้ขาตั้งกล้องสูงใช่ไหมล่ะ มาจับขาตั้งกล้องต่ำมันก็จะไม่เหมือนกับไม่ถนัดเลยทั้งทั้งที่เราใช้ขาตั้งกล้องอันนี้มานะคะ <laughs> ก่อนที่จะใช้อันสูงนะคะเพื่อน นี่ก็มาผักปลอดสารอยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่สวัสดีค่ะน้องป้าพี่ไม่เจอเลย
ทำไมไม่ไปล่ะคะ
ไปแล้ว
อีตัดเดียวหลังเนี่ยไปตรง
ไปตะเทียวแล้วแต่ว่าไม่เห็นพี่จริงๆไปเห็นแต่สวนไง ผักอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผักอยู่ตะวันตกบ้าน
ก็นั่นแหละนางไปเขาบอกคุณครูบอกว่า
มีต้นมะยมข้างหน้าน่ะ
เออ
ค่ะ
ไปจนถึงมันตะเตียวอ่ะ
กำลังงามเลยค่ะกำลังตัด
เหรอไปจนถึงมันตะเตียวไม่ได้อะไรเลยหนูรีบกลับเลยค่ำ ไปหาไม่เจอเขาบอกถามใครก็ไม่รู้สวนผักก็ไม่รู้
ไปที่ไปจากที่ตรงแล้วก็ไปเลี้ยวขวาสะพานใหญ่แล้วไปตรงอีกซอยสิบหก
ซอยเออซอยสิบหกใช่ไหม
ค่ะ
เออ
แล้วก็มีต้นมะยมอยู่หน้าบ้าน
อ๋อเหรอคะอ่าซอยสิบหกมันจะได้ไปถูก
ค่ะ ซอยสิบสี่ซอยสิบหกได้หมดเลย
ไปในสวนเกษตรของครูเหมือนกันแต่ว่าเหมือนไม่มีผักเลย
ค่ะ
ฮะ เหรอ อยู่บ้านอยู่บ้านพ่อผู้ใหญ่เลยใช่ไหม
ไปต้นมะยมก็มีแถวนั้นมีหมดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปจัดแล้วไปจัดเลยบ้านพ่อผู้ใหญ่ใช่ไหม เออ
สระน้ำค่ะ
อยู่ริมสระน้ำโอเค
สระน้ำแถวนั้น
เอ้าอยู่บ้านพ่อผู้ใหญ่หนูไปไม่ได้เข้าบ้านงั้นไม่เห็นเขาบอกว่าไม่รู้จักสวนอยู่ตรงไหนหรอก ถามพวกนั้นเขาไม่รู้
ไปตาเตียวไหนตาเตียวนอก
แต่เที่ยวคักๆเลยนอกเมืองนั่นแหละ อ่ะ
สวนแถวนั้นแหละทั้งหมดมีลูกสาวหนู
ค่ะพี่ถามเรื่องข่าวสวนเกษตรมอคเคอรี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมสวนกันนะคะ เราตัดสินใจเดี๋ยวไปไปเย็นนี้ไปบ่ายนี้ดีกว่านะคะเพื่อนสินะคะไปเยี่ยมเพราะว่าพี่ๆเขาบอกว่ามีมีตกปลาด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอนะคะตลาดของดี อาหารสุขภาพ ผักปลอดสารนะคะ มีสินค้าจำหน่ายมากมายอาหารการกินของกินของใช้นะคะวันนี้คนมาเยอะเลยนะเพื่อน นะคะนี่คือบรรยากาศ ในตลาดนัดกรีนมอนะคะ จำหน่ายผ้าไหมอาหารการกินทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนสี่ก็เขาจะทำใหม่ๆเนี่ย บริการนะคะใหม่ๆเลยนะคะ โอเค บักเขียงกันนี่เด้อบ่าย <laughs> แข้งบักแข้ง เขามีผักทองด้วย
ปลาทูไหมคะปลาทูจ้า
ที่บรรยากาศในตลาดนะคะเพื่อนทีก็จะไม่เหมือนแต่ละอาทิตย์มาไม่เหมือนกัน วันนี้
ขนมไหมคะ
ค่ะ
ชาไทยเลมอนแกงค่ะเค้กเผือกมะพร้าวอ่อนหม้อแกงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเรามาตลาดนัดเราก็จะเห็นจะได้ฟังเพลงจากอาจารย์แอดด้วยนะ นี่ก็ร้านผัดไทยนะคะ
ใจ รักใน ศูนย์รวมใจประชา น้อมเกล้าเคารพนบไหว้ทรงธรรม หยดน้ำคำร้อยเข้าดังพวงของช่อมาลา ด้วยจิตจงรักและภักดีขอกราบบาทไพร่ฟ้าสละชีพเพื่อองค์ราชาทั้งชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เหมือนเรามีพ่อ แม่เดียวกันทั้งครอบครัว พระเจ้าอยู่หัวศูนย์รวมใจประชา น้อมเกล้าเคารพนบไหว้ทรงธรรม ทุกหยาดน้ำคำคอยเก้าดังพวงของดอกมาลา
เห็นต้นสวยนะจริงๆมันมี ไอ้ อยาก
มีเรื่องราว งามๆนะครับของไพรวัลย์แสง นะครับ
โน้ตจะไปไหนเร็วแท้เดินดู
ถึงความงดงามของบทเพลงบทเพลงนี้นะครับ
จะเดินไปก่อน
จะร้องให้ท่านฟังอีกสักครั้งหนึ่ง
ไม่ดูมุมก่อนเพราะรถจอด
ไม่เยอะ ผมชั่งดูแล้วเนี่ยโก้เนี่ยเยอะกว่าสี่เหลี่ยมอีก
เจ้าอยู่ของชาติไทยเรา มันดังเงา เรา
อืม
เชิญเลยจ้าปลานิลหอมเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า จ้า มาก่อนหมดก่อนนะจ้าขายก่อนกลับก่อนจ้า
เพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหม
จ้าปลานิลหอมจ้าเชิญเลยจ้ามีเจ้าเดียวในสุรินทร์จ้าปลานิลหอมจ้า
ครอบครัว
รวมใจประชา
ชา
เจ้าเคารพนบไหว้ทรง
นี่คือบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะเพื่อนซีก็ พาเดินชมช็อปกันในฝั่งนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างนะคะเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตอนและสมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ